ครับ ดีใจมากครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้แล้วก็ผ่าน process หลายๆอย่างใน pilot ที่ทุกคนรู้รับรู้กันเนี้ยก็4 ปีเต็มเลย4 ปีเต็มถึงกว่าจะ เข้าโรงให้ได้ฉายให้ทุกคนได้ดูกันครับ
กระบวนการเดิม
หลักๆเลยครับโควิด หลักๆโควิดเลยด้วยไม่มันต้องแบบว่าสเกลกองต้องใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย detail มันต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะต้องเยอะนิดนึงก็เลยแบบว่าเป็นการรอด้วยแล้วก็กลับกลายเป็นว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทีมบททีม production ได้เตรียมตัวทีมบทได้แก้บทให้มันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถึงเวลาสมควรคุณ นี่ครับคุณครับ ตรงกลางฮะ
อะไรกลาง
ครับก็เป็นโอกาสดีทำให้
ถอย นี่ต่อได้เลย
ได้บทได้แก้ได้อย่างดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานได้เตรียม production อย่างดีขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถามนิดนึงว่าใน casting ต้องออกเป็นหน้าตาแบบ
เป็นไม่ได้
เลือกจากอะไร
คือ ที่เราใช่ไหม ก็จริงๆด้วยความที่เรื่องหนังเรื่องนี้เราอยากให้มัน มีบรรยากาศของความเป็นวัยรุ่น
ไม่เห็นกูจะเลย มันไม่มีที่ยืน
ที่สนิทกันแล้วก็มี character ที่แบบตอนเราสมัยเราเรียนเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็น character แบบเนี้ยมีคนแบบ มั่นใจในตัวเองมีคนคิดว่าตัวเองหล่อมีเด็กเรียนเก่งมีเพื่อนผู้หญิงที่แบบคอยพิทักษ์ สาวสวยในกลุ่มมีเด็กผู้ชายหลังห้องที่ ไม่เอาไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอ cast พวกเขาน้องๆทุกคนนะคะก็คือทุกคนมีศักยภาพแล้วก็มี character ที่แบบเหมาะสมอะค่ะอย่างนีโอเป็นต้นนีโอเล่นเรื่องนี้ก็จะสบายหน่อยเพราะว่า
ครับ
นี่โอนี่คือน่าจะมาทางสายดราม่าเลย
แทบจะเป็นตัวเอง ใช่
มีผมเรียกว่าเด็กที่มีความสามารถและศักยภาพครับอย่างที่พี่พลพูดครับใช่ครับ
ก็คือร้องไห้ทุกซีนเหรอ
ไม่ค่อยร้องไห้ครับชอบร้องเพลงในซีนนะครับ
จริงๆจริงๆได้มากกว่าที่เราตั้งความหวังไว้อะค่ะคือพอเขารวมอยู่ด้วยกันแล้ว
พี่ฝนตั้งความหวังไว้ประมาณไหนฮะ
ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดี แต่พอทำงานจริงพวกเราก็
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเอง มันรวมกันแล้วมัน ยิ่งอยู่กันนานเข้านานเข้า พลังมันยิ่งมากขึ้นจนพวกเราควบคุมยาก รักแรกโคตรควบคุมยาก ก็โอเคค่ะ
แล้วก็มองตรงไปหมดเลยนะ
จากระยะเวลาทั้งหมด สำเร็จแล้วมันก็ต้อง ก็ดีใจภูมิใจ
ใจ
กับเพื่อนหลายๆคน
ตาจะไหลไหม ก็มาในที่สุดก็ได้ฉาย
ยังไงกับ
ก็อย่างที่บอกไปในหลายๆสัมภาษณ์ว่ารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกัน เพราะมันเป็น safe zone ที่ปลอดภัย เป็น partner ที่ดีมาก
ในกองทุกวันในกอง
วุ่นวายไหมหรอ กินพาราไปหลายเม็ดเหมือนกัน ไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันไงจะมีความวุ่นวายนิดนึง โซนเพื่อน
ดู
มีโอ
ผมว่าผมค่อนข้างที่เรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับ
คนละนะ
ไม่ผมเรียบร้อยครับ
พี่โอมนะพี่โอม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงเราใน character ของเราเป็นอะไร
ครับผมโอมครับรับบทเป็นโด่งครับ character ของโด่งก็จะมีความเป็นเพื่อนอยู่แบบว่ารักเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนเพื่อนคิดอะไรเราก็คิดอย่างนั้น เพื่อนอยากทำอะไรเราก็ทำตามมีความแบบซื่อๆมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมากๆใช่แล้วก็มีความจริงใจคือโด่งเวลาโด่งรู้สึกอะไรหรือโด่งคิดอะไรโด่งมันก็แสดงออกมาครับโด่งอยากแสดงออกคำเดียว
เป็นสาย support หรือเป็นสายไหน
เป็นสายเขาเรียกว่าตามเพื่อนดีกว่า คือตามเพื่อนแล้วก็เอาด้วย
ในเรื่องนี้ character เราต้องสู้อะไรมากที่สุด
น่าจะเป็นไม้กับเปาครับ
เขาทำงานกันง่ายไหมคะ
ง่ายครับ ดีเลยครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
ผมลิขิต
ผมไม่เห็นไม่ต้องจูนไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะครับ มันเกิดมาคู่กันครับ
ฟ้าอินเอาไว้เล่นกันได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่มีในบทด้วยซ้ำครับบางทีครับ
ก็คือคิดเองนะตอนนั้นเลย
ไอยูโรยูโร
ครับผม โยอยู่กลาง
มี stand ไหมครับ
แสงให้มึงแล้ว
ครับ
คาดหวังไงบ้างกับหลังจากได้ดูก่อนเวอร์ชันก่อนที่แบบจะได้เข้าโรงนะหรือว่าดูวันนี้เรื่องแรกของกัน
ผมว่าเวอร์ชั่นก่อนที่จะเข้าโรงอ่ะได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยจะดีกว่ารอบแรก แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบแรกไม่ดีนะรอบแรกก็คือดีมากแล้วแต่ว่าดีได้อีกเดี๋ยวรอชมกันเลยในภาพยนตร์ครับ
รอบนี้ก็คือดีที่สุด
ถึงใจ
อยากจะให้คนดูได้ซึมซับอะไรอย่างนี้บ้าง
ก็ ด้วยในเรื่องปูมาเป็น 2542 เนาะ
ครับ
ใช่เราก็อยากจะให้คนดูเนี่ยย้อนกลับไปย้อนวันวานกลับไปดูว่าเออช่วงนั้นเราเป็นยังไง ช่วงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นยังไง
อ่ะมาฝั่งกลาง ชอบวิวไปตรงกลาง แล้วลองหยุดเล่นก่อนนะฮะ เล่นตลอด
มา มาแล้ว
ในเรื่องเราเป็นแก๊งไหน
ครับผม อ๋อ ในเรื่องครับก็เป็นแก๊งต่องเนี่ยแหละครับผมก็เป็น character ที่แบบว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่า เฮฮาแล้วก็เป็นคนที่ perfectionist นิดๆอะไรอย่างเงี้ย ก็นิดนึงครับ
มันยากง่ายแค่ไหน
จริงๆตอนแรกยากเหมือนกันเพราะว่าอยากปรับให้มันไม่ เหมือนตัวเองมากขนาดนั้นก็เลยแบบลองหาอะไร add on เข้าไป
ความสนุกของมัน เท่าที่เราได้เล่นแล้ว
ความสนุกคือการที่เราเล่นนอกบทกันครับ ก็ต้องไปรอดูเอาว่ามีอะไรบ้างที่นอกบทครับ ทุกซีนนะครับนอกบท
ในเรื่อง
ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าโอ๋นะคะก็คือเป็นเพื่อนสนิทของหลินเป็นผู้หญิงห้าวๆค่อนข้างจะตรงข้ามกับหลินเลยเราก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนไม่ได้เกเรเท่าผู้ชายกลุ่มนี้ก็จะคอยปกป้องหลินจากถ้าคนนี้ที่จะเข้ามาหลิน หลังๆก็เราก็โดนหนัก
คือโดนกระทำด้วย
ต้องไปดู น่าสงสาร
หมายถึงว่าจะได้เห็นมิตรภาพเนาะ
ใช่ค่ะใช่
ครับผมเนื่องจากโปรเจกต์นี้นะครับผม ยาวนานเหลือเกินนะครับเป็นเหตุผลอย่างแรกเลยครับที่ไม่ควรพลาดในประการทั้งปวงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับเพราะว่า เรียกว่าช่วงนี้ โลกอาจจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมลองมาหยุดเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ มันไม่ได้มีอะไร อำนวยความสะดวกเลยทุกอย่างช้าไปหมดนะครับค่อยๆมาซึมซับกับบรรยากาศเก่าๆนะครับวันๆที่คิดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับฝากด้วยครับ 27 เมษายนนะครับทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ